นะครับอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงประวัติแต่ของแต่ละคนไปแล้วรวมไปถึงการ
ค่ะ
พูด
มาทำไม
ถามว่าได้
แล้วเหรอครับ พูดแล้วเหรอครับ
<laughs> ถามว่าได้อะไร เยอะหรือยังเออแต่ก็พอคร่าวๆมาบ้างแล้ว
อ่าอ่ะมัน มาถึงแบบนี้ อยากจะรู้จริงๆว่าพี่อ่าทั้งสี่คนมารวมตัวกันได้ยังไงครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วพวกเรารู้จักกันมาซึ่งเริ่มเริ่มเริ่มต้นจากผมกับพี่ต่าย
ค่ะ
รู้จักกันมามาสิบกว่าปีแล้วเรียนที่มหาลัยด้วยกันมหาลัยเอเชียตรงเนี้ย
อืม
อ๋อเอ็ม
อ่าเรียนมหาลัย
อ๋อ
เชียค่ะ
เอเชียครับ แล้วก็รู้จักกันแล้วก็เอ่อคือตอนแรกยังไม่ได้ทำด้วยกันนะแต่
นะ
อ่ะ
แต่เล่นด้วยกันอยู่แล้วก็พอเราเขียนเพลงนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บหาคำมาได้บอกพี่ต่ายทำเพลงให้หน่อยก็เลยทำมาแล้วก็มาส่งที่
อ๋อ
Mascot Entertainment
อืม
แล้วก็ชวนพี่ตั้มเข้ามาครับ
คือพี่ตั้มนี่ก็มาเติม
แล้วก็ มามามาเสริมเป็นมือกลองใช่
คือตั้มกับผมจะรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วครับ
คือพี่นัดกับพี่
อ๋อ
ครับ
รู้จักกันก่อน
รู้จักกันมาก่อน
แล้วพี่ก็รู้จักกับมือกลอง
ใช่
อ่าแล้วมือกลองก็รู้จักกับมือเบส
ถูก
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่ทำงานเป็นแบบ
อ๋อนี่คือเรื่อง
นี่เรื่องจริงครับ
นี่เป็น
ไม่
ลูกโซ่
แบบว่า
เฟกเลยครับ
เป็นลูกโซ่เลยเป็นแชร์ป่ะเนี่ยฮะ
คนนี้กันเลย
ไม่เหมือนกันคล้ายๆฮะ
ใช่ ก็แล้วก็เอามามามาให้ที่ค่าย
อืม
Mascot แล้วเขาก็สนใจ
อืม อืม
เขาบอกว่าเราเป็นเพชรในตมเราเป็นตม
ตรง
แล้วแล้วใครเป็นเพชรครับ
ไม่มี
ไม่มี
ผมว่านะเพชรที่อยู่ในตมเนี่ยคือเพชรที่มีค่ามาก
โอ้โหพูดดีปิดรายการเลยไหม
อะไรนะ
ปิดรายการเลยดีกว่าพูดดีพี่พูดดีอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้
ผมชอบอ่ะพี่พูดดี
เอาเหอะไม่พูดแล้ว
อ๋อ
เป็นยังไงต่อฮะ
โอ้ my god อ่ะแล้วไงต่อคะ
เขาบอกว่าเพชรอยู่ในตมเนี่ยบางคนเนี่ยมันแบบเพชรเพชรที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเม็ดเล็กแต่ในตมเนี่ยมันคือเม็ดใหญ่
อ่า
อุบะ
อ่า
น้ำตาจะไหล
จริงๆ
หิวน้ำมากอะช่วงเนี้ย อ่ะ
อ้าวนะครับมารวมตัวกันแล้ว
ยังไงต่อพี่
อ่าแล้วก็
อืม
หนึ่งซิงเกิลแรกก็คือจิ้งจกจ๋า
จิ้งจกจ๋า
ครับ
ใครเป็นคนแต่ง
ต้องบอกว่าจริงๆเคยเปิดมาแล้วแล้วก็
อืมเอเชียจังเปิดแล้ว
เคยเปิดแล้วค่ะงงเหมือนกันว่าเพิ่งถามพี่เขาไปว่าซิงเกิลนี้ปล่อยมานานหรือยังคะ
ว่า
ปล่อยมาประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่า
เออเดือนกว่าแต่ว่ามีคนขอเพลงเข้ามาแล้ว
เพราะฉะนั้นเพลงมันต้องดีมาก่
ใช
อันดับแรกเลยที่เราต้องถามกัน
ค่ะ
ใครเป็นคนแต่งครับ
จริงแล้วช่วยกันแต่ง แต่ว่าคำว่าจิ้งจกจ๋าเนี่ยมัน
อ๋อแต่
อืม
มันเราเราเราแวบขึ้นมาว่า
อืม
เฮ้ยจิ้งจกจ๋ามันก็แปลกดีอะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะ
อ่า
โทรหาพี่ต่ายว่าพี่ต่ายแต่งเพลงหน่อยพี่ต่ายบอกเพลงอะไรวะบอกจิ้งจกจ๋าเขาบอกเออดี
อืม อืม
เขาเขาพูดแค่นี้แล้ว
เขาก็เข้าใจด้วย
คือพี่ไม่ได้ถามเลยว่า
ใช่
พี่เข้าใจด้วยแบบ
ถามครับผมเป็นคนเข้าใจง่ายฮะ
ทำไมทำไมต้องใช้จิ้งจก ก็เลยจิ้งจกจ๋าโอเคแต่งเลย
โอ้พี่ ไม่คือคนที่
ง่ายมากเลย
เข้าใจง่ายแต่จิ้งจกจ๋าไม่น่าง่ายเลย
อ่า
จริงๆแล้วเรา พื้นฐานเราคือชอบอะไรแปลกๆแหวกๆอยู่แล้วฮะแล้วพอมา
อ๋อ
คือทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเราคิดอะไรก็ไม่ค่อยเหมือนเขา
อืมอืม ก็เลยออกมา
แต่มันก็ดีนะมันเป็นกิมมิคดี
กิมมิคกิมมิคแปลว่าอะไรวะพี่
อืม เออ
กิมมิคแปลว่าอะไร
กิมมิคกิมมิคกิมมิค
พี่ตั้ม พี่ตั้มมี
กิมมิคยังวะ
คือ
พี่ตั้มมีส่วนร่วมนิดนึงก็ได้นะ
คือ คือผมว่านะใครก็ได้เอา
เอาพี่น้อยให้พี่ตั้มก่อนเลย
มัน ขอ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  staff คนหนึ่ง
อ่า
แบบ
พี่เอามาทำอะไรไม่ได้เอาทำอะไรนะมาปลุกพี่ตั้ม ขอสะกิดไว้พี่ตั้มเดี๋ยวพี่ถึงเทป
เธอแล้วเธอตามพี่แล้วอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าต้องบอกว่าแล้วเนื้ออันจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วค่ะ
เป็นเพลงช้าครับ
เพลงช้าแบบ easy listening
อ่าเพลงช้าเพลงเบา
ใช่ Easy Listening เป็นเพลงสบาย
แบบฟังสบายๆอ๋อ
อืม
นะครับแล้วใครแน่นอนพี่ต้องเป็นคนทำดนตรี
ใช่ใช่พี่ต่าย
ทั้งเมโลดี้ทั้งดนตรีอะไร
นะครับ
สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็คือพี่ต่ายคนทำ
เพราะฉะนั้นเพลง
อืม
อ่า
นี้ทุกคนมีส่วนร่วมหมด
ใช่ครับก็คือขั้นตอนในการส่วนลงคือในห้องอัด
ครับ
อือฮึ
คือผมจะคิดลายทุกอย่างหมายถึงว่า
อืม
กลองประมาณนี้เบสประมาณนี้แต่พอถึงห้องอัดเนี่ย
อืม
ตำแหน่งต่างๆก็จะจัดการกันเองว่า
ก็จะทำ
อย่างพี่นัทนี่ก็จะเสริมมาตรงเรื่องร้องประมาณนี้ได้
อ่า
อืม
ไหม
เล่นขลุ่ยอะไรพวกนี้มาด้วยครับ
อ่า
ฮะ
ฮะ
ไม่มีหรอก
พี่เป่าขลุ่ยด้วยเหรอ
ฮะกำลังฮะมีคุยด้วย
บ้า
อ่า
ไม่มี
ก็เหมือนอย่างพี่พี่นัทก็ต้องมา sequence ตัวเองว่าเพลงเนี้ยเราจะต้องแบบร้องประมาณไหนต้องใส่อะไรตรงนี้
อืม
ใช่
แล้วก็ต้องมาบอกทางพวกนักดนตรีแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือหน้าที่ร้องก็คือของใครของมัน
อืม
ร้องแบบนี้ก็เป็นแบบนี้กีตาร์ก็เป็นแบบของผมกลองก็เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
แต่จริงๆต้องบอกว่าแอบได้ยินเสียงพี่นัทมาแล้วนะคะเพราะจริง
อืม ใช่
อ่าต้องบอกว่าใครถ้าใครเคยฟังจริงๆอ่ะต้องบอกว่าใครเคยฟังรายการพี่นัทก็น่าเคยได้ยินเสียงมาบ้างแหละ
อืม ใช่
อืม
แต่พอมาเปลี่ยนเป็นเสียงร้องเพลงดูหล่อมากเลยอ่ะ
นะบางคนบางคนแบบเห็นหน้าพี่เขาโหดๆอย่างนี้จริงๆอ่ะจะร้องเพราะเพลงเพลงดีเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าหล่อด้วย
ชอบคนเรามันชอบดูภายนอกไม่ดูภายในอ่ะ
อืม
ใช
จริงๆพี่นัทนี่จากที่พูดคุยกันนะเป็นคนสนุกสนาน
่ มากค่ะ
อ่าแล้วเป็นคนที่ใจบุญด้วยนะทุกวันนี้ทำบุญนะ
ทำไมคะ
ครับ
ทำบุญ
ทำบุญให้กับเด็ก
ครับ จริงๆแล้วพูดพูดถึงพี่เขาเนี่ยถ้าเขาไม่ติดขี้เหร่เขาหล่อมากเลย
ไม่ต่อดีกว่าเด็กอะไร
มันติดมันติดนิดเดียวไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนะ
โดนตรงนี้เลยติดนิดเดียว
ไม่เป็นไร
ๆพูดพูดกับเดียวเลยนะ
เลยเนาะ
มีมีหยอด
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิ้ม
ทำไม
ยิ้มต้องทำตาโต
ทำไม
เพราะ
เดี๋ยวตีนกาขึ้นไม่เอาดิอย่ายิ้มดิโถ่เอ้ย
เราจะได้เจาะเบื้องลึกกันต่อไหมเนี่ยเออ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวขอพักเบรกแป๊บหนึ่งนะฮะ
ทำไมพี่
อย่าง
เดี๋ยวตีกันนักร้องแป๊บหนึ่งนะถ้าสมมติว่ากลับมานักร้องมาคือนักร้องชนะแต่ถ้าพิธีกรมาคือพิธีกรชนะนะฮะ
อย่
อ่าพูดเล่
ราย
าเออ
นอ่า
รายการมันจังเลย
อย่าทำไร เดี๋ยวขอแอบนิดนึงคือแอบ
อืม
อ่ะ
คุณคุณพี่ต่ายเคยเล่นหนังไหมคะ
ไม่เคยนะ
จริงเหรอคือพี่ต่ายหน้าเหมือนคนหนึ่งอ่ะเล่นเป็นบทโหดๆนิดนึงเออคุ้น
พี่ต่ายไม่เคย พี่ต่ายพี่ต่ายไม่ใช่หรอก
จริงก็เคยเล่นเป็นตัวยืน
ๆตัว
ตัวยืนยืนอะไรครับ
ยืนนะพี่เอกพี่เอก เหลืออีกสองนาที
เพราะฉะนั้นพูดเกริ่นกันมา
อ่า
อ่า
เราต้องฟังแบบสดๆแล้ววันนี้เอา
ได้เลย
ตากีมาด้วย
ได้ครับ
กีตาร์
เอากีตาร์เหรอ
ขลุ่ยที่บ้านเรียกขลุ่ยอะ ไม่เป่า
เป่าไหมคะ
คือคือไม่ได้เอามาดีดนะเอามาตีเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราให้ฟังสดๆกันเลยดีกว่าพูดมาเยอะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวดูฝีมือเขาบ้าง
อ่ะ อืม ครับเดี๋ยว
เนาะกับวงนี้
เราทิ้งท้ายด้วยผลงานเพลงจิ้งหรีดตามแล้วเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่ง
อ่า แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อ
แล้วเดี๋ยวเบรกหน้า ให้พี่เขามา
เดี๋ยวมาล้วงลับกันอีกนิดนึงละกัน
อ่า ถูกต้อง
สำหรับเบรกนี้เดี๋ยวให้ส่งท้ายด้วยงานเพลงนี้เลยจิ้งจกจ๋าจากวง Head Ke ค่ะ
เย้
จิ้งจกจ้า หันหลังมองตุ๊กแก สักนิดหนึ่ง ให้ได้ชื่นใจ ให้ชื่นใจ ว่าเรา ยังรักกัน
One two three four.
เพราะ ก็เพราะเป็นเพราะเธอ กับสิ่ งที่ฉันเจอ เธอทำให้ฉัน นั้นสุขหัวใจ ก็รัก รักเธอรักเธอ รู้ไหม บอกจากหัวใจ อยากฝากรักไว้ให้กับเธอ แต่วันคืนที่เวียนผ่านนั้นทำให้ต้องห่างกันไปจะขอ ถ้าทำได้แค่เห็นหน้าเธอสักครั้ง จิ้งจกจ้า หันหลังมองตุ๊กแก สักนิดหนึ่ง ให้ได้ชื่นใจ ให้ชื่นใจ ว่าเรา ยังรักกันจิ้งจกจ้า หันหลังมองสบตา อีกครั้งหนึ่ง สิ่งดีๆที่เคยทำสิ่งดีๆที่เคยจำสัญญาจะรักแต่เธอ สาย สายไปหรือยัง หมดรักกันหรือยัง ยังพอมีหวังอยู่ใช่ไหมเธอ แต่วันคืนที่เวียนผ่านนั้นทำให้ต้องห่างกันไป จะขอ ถ้าทำได้แค่เห็นหน้าเธอสักครั้ง จิ้งจกจ้า หันหลังมองตุ๊กแก สักนิดหนึ่ง ให้ได้ชื่นใจ ให้ชื่นใจ ว่าเรา ยังรักกันจิ้งจกจ้า หันหลังมองสบตา อีกครั้งหนึ่ง สิ่งดีๆที่เคยทำสิ่งดีๆที่เคยจำสัญญาจะรักแต่เธอ ตลอดไป
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจเจเป้
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอลครับ
พีเจปุยฝ้าย พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับ
พีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจเบอร์รี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมย่า
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
พีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
สิบ ปีธนบุรี เอฟ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ บี บี Market Park บางใหญ่ สนับสนุนความมันโดย พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจเจเป้
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอลครับ
พีเจปุยฝ้าย พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับ
พีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจเบอร์รี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมย่า
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด สิบ ปีธนบุรี เอฟ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ บี บี Market Park บางใหญ่ สนับสนุนความมันโดย
เย้
เย้
แต่วันนี้เราตบมือเองเลยนะคะเข้าสู่
เย้ บอกได้เลยว่า พร้อมเขาบอกพร้อมนะครับแล้วเฮ้
เองเลย
เลย
เองเออเองหมดเลยเข้าสู่
ทำไมไม่บอกก่อนหน้าสักสิบวิหรือนาทีหนึ่งก็ได้
ก็เห็นฮาก็หายยันแบบท้ายเบรกสุดท้ายไปเลยทีเดียวเข้าสู่เบรกสุดท้ายนะเบรกที่สี่แล้วกับธนบุรีวาไรตี้
เออ เออ เนี่ยมาเบรกสุดท้ายแล้ว นะครับ
ยังอยู่กับวงแบบว่าสุดยอด เรียกว่าอีกหน่อยเป็นวง
วงหัวจระเข้ดีกว่านะเป็นภาษาไทยคือวง
เฮดเคนั่นเอง
วงหัวจระเข้นะครับแต่ถ้าเราจะพูดกันง่ายๆคือวงหัวเข้
ครับผม
โอเคได้ครับ
นะครับ
เฮดเคดีกว่า
ได้ครับ
เอาเหรอ
เอาชื่อวงเขาไปเลยอินเตอร์อินเตอร์นะคะต้องทำอินเตอร์
อ๋อ ผ่านไปแล้วจิ้งจกจ๋าเพราะมากเป็นแบบเป็นเพลงสไตล์
ใช่เพราะเพราะเพราะจริง
สแตล
สไตล์
สไตล์
แต่โอเค
สไตล์ไหนครับ
สไตล์สไตล์แนวเพลง
สไตล์ไหนเป็นแนวแบบเป็นแนวเพลงแบบไหน
เป็นสไตล์เลย
จริงๆแล้วเพลงเพลง เอช เค เราเป็นเป็นสแตล
สไตล์สไตล์นี่ก็ย้ำจังเลยแหมเล่นปล่อยให้เล่นนี่ฉีกเลย
อ่าเป็นแนวเพลงสไตล์ไหนคะ
ให้พี่ตายต่อดีกว่า
เออเป็นป๊อปฟังสบายๆเนี่ยแหละครับ
ป๊อป
อ่า
เพลงช้าเพลงเพราะๆเมโลดี้แบบไม่ได้แบบ
อืมเพลงเป็นป๊อป
ยากเย็นอะไรมากครับคือฟังสบายเรื่อยๆ
อืม
ก็คือแบบเป็น
อ่ะแต่ก็
ใส่
เพลงฟังสบายๆเป็นป๊อป
ก็จริงเป็น easy listening จริงๆแล้วนี่พี่เตรียมทำซิงเกิลที่สองหรือยังคะ
อ่า
ก็
อยากทราบแนว
เตรียมแล้วครับจริงๆแล้วอยากจะบอกงี้ไม่อยากให้
ไม่ต้องคาดหวังอะไรพวกผมอะไรมาก
คาดหวังอย่าคาดหวังอะไรกับเอช เค
อย่าอย่าคาดหวังว่าเพลงต่อไปมันต้องเพราะกว่าเพลงนี้
อ่า
ใช่ใช่บางทีเรา
มันต้องดีกว่าเพลงนี้
ใช่เราอาจจะแบบว่าเป็นเพลงที่เป็นแหกโค้งมากกว่านี้ก็ได้
อ่
อืม
หรืออาจจะเป็นเพลงรักไปเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นเพลงสนุกก็ได้
า อันนี้ยังไม่อุบไว้ก่อนใช่ไหมไม่
อ่า ไม่แน่
ใช่ใช่อุบไว้ก่อน
บอก
อาจออกมาเป็นเพื่อชีวิตเลยก็ได้
ใช่ใช่
อ่าแล้วแต่
อ่าใครจะ
ก็
ครับ
ไปรู้
ก็มี
แล้วแต่
ก็บอกแล้วว่าวงเราเนี่ย easy listening แบบไม่
เอาไปอยู่วงผมแล้วเหรอครับ
เอาไม่ใช่เหรอ เออเราไปอยู่วงเขาตอนไหนวะเนี่ย
กินน้ำได้ไหม
ไม่เอาไม่กิน
สบายสบาย
เออกินอ๋อพี่จะกินใช่ไหมเอากินเลย
พี่ไอ้ทำเลยพี่ไอ้ทำให้เต็มที่เลย
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเรารอพี่นักร้องนำกินน้ำประมาณสามชั่วโมงอ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สามชั่วโมงเลยเหรอ
อ่ะซิงเกิลสองก็คือเราเตรียมแล้ว
ก็คือเป็น อ่
เตรียมแล้วครั
แต่
า
บ
ว่าขออุบไปนิดนึง
อ่า
ใช่ครับ
ต้องติดตามจริงๆเพราะว่าวงนี้เอเชื่อว่ามีอะไรเด็ดๆอะไรดีๆแน่นอน
อืม
ครับ
เอ็ม วี เพลงที่สองเนี่ยเตรียมไว้บ้างยังคะ
อืม คือจริงๆแล้วตอนนี้เราเราเริ่มเตรียมเพลงกันแล้วแต่ว่า เอ็ม วี ก็คิดไปด้วยแล้วแหละอาจจะอยากได้อะไรแปลกๆแปลกแปลกๆเลย
อ่า
หมายถึงว่า
เอาแปลกๆต้องพี่นิกละ
อืมอืม
เราเราเราเตรียมเพลงพร้อมกับเตรียมเขาโครง
เอ็มวี
ใช่
เอ็ม วี
ใช่ครับ
ใช่
ไปด้วยไปในตัว
ก็คือพวกเราจะเป็นคนคิดกัน
คือเหมือนว่าเราอัดเพลงเสร็จปุ๊บเราสามารถทำ
มีไอเดีย
เอ็ม วี ได้ต่อเลย
คือ
อืม
เราไม่ต้องรอไปหรอก
demo เสร็จเราคิด เอ็ม วี แล้วว่ามันน่าจะไปทางไหน
อืม
ใช่
อืม
เพราะเนื้อเพลงอะไรเราเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อืม
แนวแน่นอนอะวงเนี้ยแค่แบบว่าบอกว่าเพลงเออเพลงแรกเป็นป๊อปป๊อปหน่อยเพลงสองอยากจะทำเพื่อชีวิตก็ทำอะไรเงี้ย
อืม ครับ
รับรองว่าแนวต้องติดตามให้ได้เลย
ใช่
ถามถามนิดนึงคาดหวังไหม คาดหวังกับผลงานเพลงแรกของเรามากน้อยขนาดไหน
จริงๆถามว่าคาดหวังไหมก็นักดนตรีทุกคนเพื่อมีอัลบั้มตัวเองก็คาดหวังอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ว่าจะต้องแบบ ให้มันดังเปรี้ยงป้างอะไรก็คืออยากให้แค่มีคนฟังของเราว่าเพลงเรารู้จัก
รู้จัก รู้จักพี่หรอ
อืม
เออวง Head Ke เราเป็นเพลงแบบนี้นะ
ครับ
เอออยากให้ฟังอยากให้ลองฟังดู
จริงๆแล้วเรา เรายืนอยู่ในพื้นฐานของความที่พวกเรารักในเสียงดนตรี
ค่ะ
เราอยากทำดนตรีออกมาแต่บังเอิญว่าความคิดเราเนี่ยเราอยากเสนอความคิดในในในความเป็นตัวตนของเราไป
ใช่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนแรกอ่ะตอนแรกที่ที่แต่งเพลงจิ้งจกจ๋าให้ขึ้นมาปุ๊บเราจะเปลี่ยนเนื้อนะจะเปลี่ยนคำว่าจิ้งจก
อืม
อืม
จ๋าแต่พี่ต่ายว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนมันไม่ใช่เรา
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเพลงเราเนี่ยพอเปิดออกไปจะโดนด่าหรือไม่โดนหรืออาจจะมี
คือ อ่าใช่
อ่าอ่า
มีคนชอบหรือไม่
คนชอบ
อ่า
ชอบเราไม่รู้
แต่ว่าเรายืนในพื้นฐานของเราอยากเสนอในมุมของเราเราอยากเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
คืออยากนำเสนอให้คนฟังแล้วเออว่าวงผมคิดกันอย่างนี้นะ
ไม่ไม่อะไรเงี้ยอืม ฮะ
อ๋อ
จะมีเพลงแบบแปลกๆออกมาให้ฟังแต่ก็เพราะอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อืมอืม
อ่าคือแบบสื่อสารผ่านเพลงเลยว่าวงเราเนี่ยไม่เหมือนใคร
เนี้ย
อ่า
นะคะแล้ว
จริงๆแล้วพี่ต่ายเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุแปดขวบ
นะ
อืม
แล้วครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่เล่น
นานเลยป่ะ
หลังจากเล่นแปดขวบไปแล้ว
หลังจากใช่
ใช่แล้วก็เว้นมา
เนี่ยนะพอเราจะมามีสาระพี่ก็ดึงไปตลอด
เมื่อกี้กำลังเข้าสาระกำลังถึงจุดพีคแล้ว
อ่ะ พูดถึง ผ่านปล่อยไปแล้วหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเดือน
อืม
ครับผมใช่
กว่าๆ
ได้รับเสียง
คิดคิดว่าไง
ต้อง เสียงตอบรับตอนนี้เป็นไงบ้างอ่า
ประสบความสำเร็จไหม
ก็ผมว่าก็ประมาณหนึ่งอะครับ ถามว่าสำเร็จไหมคือยังก็ยังไม่สำเร็จหรอกครับ
อืม
จริงๆรู้สึกดีใจมากกว่า
ใช่
อ่า
ที่คนได้ฟังเพลง
ค่ะ
แล้วได้อ่า
อืม
ก็คือยังไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ว่าจะต้องมีคนดูเยอะไหม
แบบว่า อืมอืม
อืม
แค่อยากให้คนรู้จักวงเรา
อยากให้คนฟังเพลงเรา
อ่าวงเฮดเคมีเพลงชื่อเพลงจิ้งจกจ๋านะอะไรอย่างนี้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
อืม ก็เริ่มมีคน
เอาแบบเอาแบบเมื่อคืนไหม
ยัง
เริ่มอะไร
เอาแบบไหนฮะ
ไงฮะ
ขับขับรถอยู่พี่ชายโทรมา
อืม
ว่า
เที่ยวอยู่ผับ
เอาพี่พูดได้ด้วยเหรอ
พูดได้พูดได้
ใส่ถ่านแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
ครับผมอ่ะต่อต่อครับ
อ่ะพี่ตั้มค่ะ
อ่าขับรถอยู่พี่ชายโทรมาจากอุดมสุข
พี่ตั้ม อ่ะฮะ
ไปเที่ยวร้านร้านหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยเขาเปิดเพลงจิ้งจกจ๋าเลย
เฮ้ยจริงดิ
อ่าแล้วก็เออจะดีใจดีไหมอะไรประมาณนี้อืม
อุดมสุข
ทำไม
ครับผม
อุดมสุข
ทำไมอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
มันเป็นร้านผับผับหนึ่งนะฮะแล้วพี่ชายไป
อ่าอ่า
ก็คือภูมิใจครับว่ามีผับเล็กๆผับหนึ่งที่
เที่ยว อ่าเออ
อ๋อก็มี
ยังเปิดเพลง
แต่จริงๆนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าเพลงที่เปิดในเพลงอ่าเพลงที่เราได้ไปเปิดในผับเนี่ยคือเพลงดังนะ
เปิด ใช่หนูว่าเพลงเพลงเพลงในค่ะมันจะ
ใช่
คนลุกเลยอ่ะ
เป็นเพลงที่แบบว่า
จริงๆฮะ
ปวดท้องเลย
คือได้
เราไม่ใจเราไม่เล่นแล้วนะพี่หนูพยายามเข้าสาระนิดนึง
อ้าว ใช่ไหมเอ ใช่ไหมเพลงที่เปิดในผับนี่คือเขาคัดเลือกมาพี่
ใช่เพลงในค่ะหนูว่าจะต้องเป็นเพลงที่ติดหูใช
ใช่ใช่ขอบคุณมาก
เป็นเพลง่ที่ติดหูนะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่า
แล้วหนูเชื่อนะว่าอย่างหนึ่งว่า
โอ้ยผมไม่เคยส
โปรดิวเซอร์บอกว่าเที่ยวบ่อย
สเตโคคุณอย่ายกมาอย่างนี้ผมไม่เคยเที่ยว
ไม่เขาบอกว่าพี่เที่ยวบ่อย
ว่าไม่เคยครับ
ไม่อ่างนะครับ
ไม่เคยครับผมไปไม่เคยไปแถวนั้น
ไง
แล้วแถวนี้ไนท์สปีดปิดไปยังครับ
เอาไหนสนิทเที่ยวจนเจ๊งแล้วครับ คือไปเที่ยวที่ไหนมันเจ๊งหมดแหละฮะ
นั่นไง
โอเค
สาระมีเลยจ้าแหม
อ่าโอเค
ต้องบอกว่าก็เป็นทั้งชื่อวงหนูเชื่ออย่างหนึ่งว่าติดหูแน่นอนเพราะว่าทั้งชื่อวงทั้งชื่อเพลง
อืม อืม ชื่อเพลง
แล้วเดี๋ยวพอได้ฟังติดหูชัวร์
คือชื่อเพลงเนี่ยมันอยากให้ทุกคนฟังอยู่แล้ว
ๆอ่า
อ่าจิ้งจกจ๋าเพลงบ้า
ด่าผมเมื่อไหร่ครับพี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เขาเขาชมเลยใช่ไหม
เอา เอาชมได้ไหม
ทำไมผมรู้สึกไม่ดีเลยวะ
คือคือคือในความรู้สึกอ่ะอ่ะได้นะเราได้ยินเขาละ
โอเคครับขอบคุณมาก
กำลังชม
จิ้งจกจ๋าคือเพลงว่าอะไรเหมือนตอนนั้นอ่ะแจ็คกิ้งตรงๆอ่ะพี่เคยฟังไหม
เข้าใจ
เคยฟังครับ
เออเนี่ยแบบคือเพลงอะไรวะแล้วเราทำให้เราได้ฟังพอเราฟังปุ๊บเราชอบ
อ่า ชอบใช่
เราชอบจากเมื่อกี้ที่เราฟังเราชอบ
ชอบเหมือนกันใช่
แล้วเพลงนี้จะเป็นหนึ่งในหนึ่งในโทรศัพท์ของผมที่ต้องมี
โอ้ยเพลงของพี่ไอ้ยของพี่เป็นแค่หนึ่งในโทรศัพท์ของหนูชั่วโมงหนูเปิดแน่นอน
อืม อ่าใช่สิฉันจัดลูกทุ่งเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
อ่าแน่นอนหนูจัดสปริง
อ่าอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวให้ฝากผลงาน
ก็ <coughs> ฝากด้วยกับศิลปินตัวน้อยๆอย่างพวกเรา เฮด เค
น้อยเหรอครับ
อ๋อ
น้อยครับน้อยครับก็มาสามคนเองครับ
ไม่น้อย
ครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอาจจะเป็นเพลงที่อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ก็ได้
อ่ะ
ค่ะ
อืม
เออผมพวกเราเชื่อว่าดนตรีไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแค่อยากจะเสนอในมุมที่ตัวเป็นของตัวเราเอง
ครับ อืม
แล้วก็ยังไงก็ถ้าถ้าไม่ชอบเนี่ยก็เข้าไปติเตียนได้ที่
ครับ
Facebook นะครับตอนนี้
แต่เราจะไม่อ่าน
อ่านสิ
เอาแล้วแต่
อ่า
อ่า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 
ตอนนี้พวกเราเล่น Facebook กันเป็นแล้ว
อ่าครับ
ครับใช่ครับ
ก็เข้าดับเบิลยู
Facebook
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอมสแลช
เราไปเสียค่าชั่วโมง
เฮดเค
H K
H A H ก็คือหัว
H
หัว
H H E A D เลยใช่ไหมคะ H E A D K E อ่
ใช่ครับ แล้วก็เว้นวรรค เคอี
K E อ่า
า
แล้วก็ใน YouTube ก็มีปล่อย
อ่า
ค่ะ
หรือว่าที่นี่ก็ได้ดูที่นี่
ค่ะ
ครับผม
พิมพ์ว่าจิ้งจกจ๋า เฮด เค ครับ
อืม
แล้วก็ดาวน์โหลดได้ด้วย
อ่าดาวน์โหลด
ค่ะดาวน์โหลดได้ดิ
ที่เครื่องหมายดอกจันดอกไม้ธูปเทียนแล้ว
ครับผมแล้วก็ โอ๊ยไม่เอา
โอ้ย
คือ
ดอกจันอะไร
ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสองหนึ่งหนึ่ง
แปดสองหนึ่งหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
อ่า
อีกหนึ่งครั้งครับพี่
หนึ่ง
ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสองหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
อ่าต้องติดตาม
ครับผม
ครับต้องถูกต้อง
แล้วมีช่องทางอื่นอีกไหมคะ Twitter
Twitter พุ่งตรงเล่นไม่เป็น
ใช่ครับ
ไอจี
Instagram
Instagram พุ่งตรงลืม
ครับผม
login รหัส login จำไม่ได้
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าคือตอนนี้ติดตามใน Facebook
ติดตามได้แน่ๆคือ YouTube นะคะเอ่อคลิกเข้าไปเลยค้นหาว่าจิ้งจกจ๋าแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ก็ เอช เค แล้วก็รวมไปถึง search Facebook ก็ได้
อีกสองช่องทางนะ
เอชเค
ทางไหนฮะ
Deezer และ
ค่ะ
iTunes ครับ
นี่นี่นี่
อ่า อ่าอ่าแน่นอนแน่นอน
พี่ตั้มมาทีไรเป็นสาระพุ่งมาหนึ่งจุดตลอด
เดี๋ยวก็ คือสองคนนี้ไม่มีสาระเลย
เอาเวน
หรือว่าถ้าถ้าถ้าอีกช่องทางนึงให้รับรับฟังดีๆนะ
อ่ะ
ฟังทางหูอ่ะ
โอเคป่ะครับ
แต่ถ้าถ้าคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่เนี่ยนะฮะอยากจะฟังหรืออยากจะขอเพลงนะฮะเพลงในที่
ค่ะ
เอฟ พอยต์ เจ็ดสิบห้า เอฟ เอ็ม นะฮะ
จ้าช่วงแปดโมงถึงเจ็ดโมงนะคะเปิดแน่นอน
แน่นอนเนี่ยได้ขายของ
โอเค
นี่ใช้ได้ใช้ได้
มากครับโอ้โหสุดยอดนะพูดดีจัง
อ่ะสมมติว่าถ้ามีคนติดตามในสู่เป็นเจ้าภาพงานอยากจะจ้างพวกเราไปทำการแสดง
มาจบด้วยเนี่ยแหละ ติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ที่ค่าย
บ้าง
Mascot โดยตรงเลยครับเข้าไปที่
ครับผม
ค่ะ
Facebook เราแล้วก็ติดต่อได้เลยครับอืม
ฮะ อาขอ
ตอนนี้รับสมัครรับสมัครเจ้าภาพจำนวนมาก
ราคา ครับผม
ครับครับใช่ครับ
ราคาไม่แพงนะครับบอกได้เลยว่า
แมสคอตนะคะแมส
คุณจ้างวง เอช เค ไปบอกได้เลยว่า
คือคุณจะเห็นอะไรที่ไม่เหมือนวงอื่นๆเล่น
คุณภาพ
อืม
เออไม่ผิดหวังแน่นอน
คือเราจะไม่ขึ้นไปเล่นบนเวที
ใช่ครับเราเล่นของล่างครับ
อยู่หลังเวที
ไม่ได้เล่นดนตรีด้วยไปเล่นตลกเออ
เขาบอกว่าจะหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ววันนี้คงจะไม่ได้มาแค่เพลงเดียว
ครับ
ครับ
มีอีกหนึ่งเพลงที่มาฝากไว้
จริงเป็นเพลงที่เป็นศิลปินที่ผมชอบ
อ่าเห็นไหม
เป็นศิลปินในดวงใจ
พี่
จะถามไอดอลเลย
และจะตามเข้าไปเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ตามพี่พี่โจ
ไอดอล พี่โจวงพอส
พี่โจพอสครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวไงเราสองคนแล้วก็พี่พี่วง
นะครับ
เฮด เค เนี่ย
ครับ
ลากันไปด้วยหนึ่งเพลงนี้เลยเพลง
จ้ะ
เพลงอะไร
เดี๋ยวนึกก่อน
มีเพียงเรา
โอเคแล้ว
มีเพียงเราเดี๋ยวไงลาไปด้วยสองเพลงนี้เอ้ยหนึ่งเพลงนี้
จ้ะ หนึ่งเพลงนี้แล้วเดี๋ยวเราสองคนลาลาไปก่อน
สองเพลงเลยสามเพลง
ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่นะคะครั้งหน้ากับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
จ้า วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้ วงนี้เลยกับ Head Ke Head Ke
one two three four
เพราะว่าฉันและเธอ อยากจะบินไปอย่างฟ้าไกล อยากไปถึง เส้นขอบฟ้า ฟ้าที่แสนกว้างใหญ่ อาจจะไกลสักกี่ล้านไมล์แต่เรานั้น ไม่หวั่นไหว จะบินไปด้วยกัน
แม้ทางยาวไกล
จะมีกันและกัน
แม้จะนานเพียงใด
มีมีเพียงสองเราท่ามกลางแสงของดวงดาว สายลมเหน็บหนาวขอบฟ้ายังดูห่างไกล มีมีเพียงสองเราและแสงดาวที่คอยนำทาง แม้ดาวหมดฟ้ายังมีรักของเรานำทาง เพราะว่าฉันและเธอ ต่างก็มองไปยังที่เดียว คือขอบฟ้า ที่สดใส แม้จะแสนลำบากอาจจะนานแสนนานกว่าจะถึง เส้นขอบฟ้า จะบินไปด้วยกัน
แม้ทางยาวไกล
จะมีกันและกัน
แม้จะนานเพียงใด
มีมีเพียงสองเราท่ามกลางแสงของดวงดาว สายลมเหน็บหนาวขอบฟ้ายังดูห่างไกล มีมีเพียงสองเราและแสงดาวที่คอยนำทาง แม้ดาวหมดฟ้ายังมีรักของเรานำทาง ขอบคุณครับขอบคุณครับ